ท่านผู้ชมคะช่องรวยแล้วรวยอีก Channel เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ถึง หัวที่สอง ของไอ้ ทางถ้ำนาคาเนาะค่ะเนาะ ของปู่ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเด้อค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาขอพรกับปู่นาคาเนาะค่ะเนาะ อยู่ถ้ำนาคาเด้อค่ะ ทางบึงกาฬ
คงสิบ่ผิดหวังดอกพี่น้องเนาะ ให้กันเพิ่งตาก็ตาซะก่อน
ขออนุญาตเด้อเจ้าปู่ค่ะมื้อนี้ลูกหลานมาขอพรนำปู่
ว่าท่าน
ขออนุญาตถ่ายทำ ให้ทาง FC ได้ชมค่ะ
อาจจะแม่นเป็นตัวใดแท้แน่นอนนั่นก็ยังบ่ทันได้บอกพี่น้อง เอาอธิษฐานขอพรมาเด้อครับเด้อ ขอพรแล้วเนาะครับเนาะ หมู่สาธุการนำกันเนาะครับเนาะ โอ้ยดีอกดีใจพี่น้องมาฮอดมาถึงฮอดหม่องฮอดบอนเพิ่นแล้ว
ต้องมุมนู้นใช่ไหมคะถึงจะเหมือน
เป็นบุญบารมีเป็นบุญวาสนาของแอดอยู่ สมกับในนิมิตอยู่ดอกพี่น้องเนาะสมกับในนิมิตอยู่เนาะ
มุมนี้ยังไม่ค่อยเห็น
ค่ะนักท่องเที่ยวก็หลายอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
โทรศัพท์ บ่เบิ่งทางมันลง
เพิ่นจะเคยขึ้นมาเป็นชุดเป็นชุดเนาะค่ะเนาะ ให้สมัครทางแอปพลิเคชันเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะมาก็ให้สมัครทางแอปก่อนเด้อค่ะ จองล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะ
น้องเดี๋ยวพี่ทำอย่างนี้ฝั่ง
โอ้บุญบารมีของปู่เนาะค่ะเนาะ ชมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผู้บ่เคย บ่ได้มาก็ชม ช่องรวยแล้วรวยอีก Channel เนาะค่ะเนาะ
มันก็เหมือนจริง
โอ้
ๆจริงๆ
บุญบารมีของปู่ไหมคะท่านผู้ชมค่ะปู่นาคา
เหมือนกว่า
โอ้
นี่เกต
จริงเหรอ
อันนี้ก็เหมือนนะอันนี้ก็เหมือน
แต่นั้นมันเล็กไงแต่คือไม่แต่อยู่ตรงเนี้ยมองเงี้ยเหมือน คือเหมือนหัวจริง
นี่ไงอ๋อเนี่ยถ้ามุมเนี้ยเหมือน
บุญบารมีของปู่เนาะค่ะเนาะ สาธุสาธุสาธุค่ะปู่ลูกหลานมาขอพรปู่ขอให้มี โชคมีชัยในงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน
อ๋อ ยืนตรงนี้แล้วน้องถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ
2563นี้เนาะค่ะเนาะ
เนี่ยแค่
โอ้
หนูส่องให้เหมือนแล้วเดี๋ยวพี่ไปยืนมุมนู้นเลยให้เห็นหัว
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นความเชื่อความศรัทธา
นะมีน้ำมาเร็วไหม ผู้ชาย อะไรนะ
ส่วนบุคคลเด้อค่ะ
พรมหัวหน่อย
แอดก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางที่นำเสนอ
น้ำแร่
ภาพบรรยากาศแล้วก็ข่าวสารดีๆมาฝากทาง FC เนาะค่ะเนาะ
เข้าลูกตาเลย อ่ะมา ยืนตรงนี้ดีไหมไม่บังหัวพญานาค บังไหมคะ อ๋อพี่ลงหน่อยค่ะขอบคุณค่ะมาเร็วมีนะ
ไอ้ก็ได้ขออนุญาตปู่แล้วเนาะค่ะเนาะในการถ่ายทำปู่เพิ่นก็เมตตาให้ได้ถ่ายทำค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่า นักท่องเที่ยวบางท่านอาจจะถ่ายบ่ติดบ่ค่ะกดชัตเตอร์บ่ติดก็มีเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเฮาก็ต้อง ขออนุญาต ปู่เพิ่นก่อนเนาะก่อนเฮาสิถ่ายทำหรือว่าทำการสิ่งใดก็ขออนุญาตเจ้าภูมิเพิ่นก่อนเจ้าปู่เจ้าย่าเพิ่นก่อนเนาะค่ะ อันนี้เฮาจะเดินทางไปทางไหนต่อคะ
ไอ้ทางนี้ทางลงครับ
ทางไหนนะ
ลงครับ
ค่ะทางลง
ครับผม
ค่ะกำลังจะลงไปเนาะค่ะเนาะ ลงจากถ้ำค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็ทางคณะก็ได้นั่งพักก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนจะลงจากถ้ำ
สู้ๆก็จะเดินทางกลับแล้วครับ
ค่ะกำลังจะเดินทางกลับแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่เพิ่นสิพาลงไปเนาะค่ะเนาะ
น้ำหนัก
กำลังจะค่ะ ทางคณะก็ได้ ขึ้นมาหมดแล้วเนาะค่ะเนาะกำลังจะลงไปค่ะ
สำคัญมีเจ้าหน้าที่อยู่เฝ้าเนาะ ดีกันมันสิบ่นั่น
จะมีไก่3ท่านบ่คะ
แม่นครับ
เพิ่นเจ้าหน้าที่บอกว่าจะมีไก่3ท่านเนาะค่ะเนาะต่อ1คณะเนาะค่ะ ก็ให้จองคิวก่อนจะมาเนาะค่ะ
นักท่องเที่ยวหาคนต่อไปคนหนึ่งครับ
นักท่องเที่ยวหาคนต่อไก่1ท่าน1คนค่ะ
ครับผม 10ครับนัก ท่องเที่ยว10ไก่2
ค่ะนักท่องเที่ยว10ไก่2เนาะค่ะเนาะตามลำดับค่ะ
เป็นทางลาดชันลงไปสักหน่อยครับ
ค่ะเป็นทางลาดชันเนาะค่ะเนาะ เขาก็เตรียมความพร้อมก่อนจะ มาเดินเนาะค่ะ เตรียมความพร้อมก่อนสภาพอากาศสภาพแวดล้อมของสภาพของเฮา เช็คเบิ่งว่า สภาพอากาศเพิ่น มีฝนมีหยังบ่คันมีฝนเพิ่นก็บ่ให้ขึ้นมาทำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่อนุญาตให้ขึ้นมาชมค่ะ
โอ้เห็ด
เห็ดดิน
เพิ่นบ่ให้เก็บ เห็ดบ่ได้เพิ่นจับ เขตอุทยาน
จะเป็นตายายเก็บเห็ดนี่
เพิ่นติดคุก
บ่คุ้มค่าได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คืออันทางลงเนาะค่ะเนาะ
อืม
ก็ให้ระวัง
ต้องลง
ระมัดระวังเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สุดโหดแน่จังหน่อย <laughs> คือยังฝึกลูกเสือ
<laughs>
จบเลยได้นะ
ค่ะ ค่ะ โปรดระมัดระวังเนาะค่ะเนาะค่อยไปค่อยมา ทางถ้ำนาคาเด้อค่ะ
สั้น ไม่คน ขึ้นไปนี่สิ เนาะ
ไอ้พ่อแม่นครับ
คนละทาง
แต่ว่ามันลงไปจบกันซื่อๆแต่ว่าเขาก็สิผ่านหัวไปสาร
คอยลงเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
มันมองลง เอาไทยไหมไทยไหม
เพิ่นปิดแล้ว
ไทยไหม
เพิ่นก็ย่านเพิ่นคือกันเนาะ ถ่ายแต่คลิป เอาเลย
ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือคณะกำลังจะลงทางจะลงจากถ้ำนาคาเนาะค่ะเนาะ
ผมถ่ายจับกระเป๋าให้ กันตก
เปียกก็สิว่าเป็นหยังหรอกเนาะ
เป็นหยังครับ
ไปทางหน้าทางหลัง
เสี่ยวนะเอาทั้งหลังลงครับ
เอาทั้งหลังลง
เออโอเคค่ะ
เอาผมปล่อยแล้ว
โอเค อ่ะถือว่าหนูได้บ่
ได้
ให้เพิ่นไทยให้
จะไว้บ่ล่ะว่าเป็นหยังดูท้ายทางหน้าก็ได้
ยืนท้ายก่อนก็ได้ครับหันหลังมาเดี๋ยวผมสิจับให้
บ่เป็นเดี๋ยวอันนี้ก็ได้
หันหลังให้ผมจับกระเป๋าให้
ดีนะที่ซื้อถุงมืออ่ะ เจ้าหน้าที่มันกำลังลงมาเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ่ายเจ้าหน้าที่ก่อน
เขาเจ้าขายถุงมือ
สู้ๆครับ
ทางชันเนาะค่ะเนาะ
ครับ นี่มองเดียวนี่แหละครับตั้งยาก เพราะว่าอันนี้ก็ต้นยิ้วน้ำแต่น้ำมันมีแหละครับ
มันเคยอยู่ทางลงเหมือนทางขึ้นนี่
เอาน้ำมาสาดเอาน้ำมาสาด
เอา
นี่เนี่ยครับที่ฝนตกคนบ้านขึ้น
โอ้เพราะว่าทางมันจะลื่นเนาะค่ะ
แม่นครับลื่น
จับดีเด้อค่ะไอ้ข้างบน ไอ้ไม้เพิ่นหล่นลงมาก้อนหินเพิ่น
ก้อนหินมันหล่นลงมา
ค่ะ
มันหิน
จับเชือกเนาะค่ะเนาะจังบ่มื่น
มันฝนตกนี่โอ้มึงนี่เขาเจ้าคือพวกขวาดเปียกนี่
ไอ้พระเจ้าลืมขวด
อันนี้ปรับปรุงบ่ค่ะ <laughs> อันนี้ต้องปรับปรุงแม่นบ่
แม่นครับตัวนี้ต้องปรับปรุง
ค่ะ เพราะว่า
กำลังเอาเหล็กขึ้นมาอยู่ครับ
ค่ะกำลังปรับปรุงไอ้มีเหล็กมีหยังขึ้นมาเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมค่ะทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิปรับปรุงสถานที่ ให้มั่นคง
แห้งบ่
<laughs>
ได้เป็นเปล่า
ค่ะ ต้อนรับอันนักท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้
ครับ
เฮ็ดเชือกไอ้นั่น
ก็เพิ่งเปิดมาเมื่อกี้เดือน
ค่ะ
ก็ซ่อมแซมปรับปรุงไปเรื่อย
อยู่ข้างล่างมันก็มีเจ้าหน้าที่เพิ่นดูแลอยู่เนาะค่ะเนาะ
ที่ดา
จะไปเศร้าแซงงานอยู่น้ำเด้อ
<laughs> งานอยู่ว่าซั่นค่ะ
งานอยู่น้ำ
เมียนค่ะ
ตัก
เป็นน้ำ เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังลงมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับโอเคเลยครับ
รอดแล้วบาดนี้รอดแล้ว
ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
รอดแล้ว
โอ้ย
ฝึกลูกเสือแล้วครับ
สุดมงโหดแล้ววะ
ท่านเสียกันแล้วบัดนี้
นี่หมู่เดียวนี่แหละครับ
ยายบัวลาได้ไปหาแม่ ค่ะ
ค่ะสำหรับอันนี้คือน้ำตกตากวิ